หางละ 20 20 ครับ 20 ประเพณี ประเพณีบั้งไฟกลองแมวนะครับมื้อนี้นะครับ เป็นประเพณีบั้งไฟโบกนะครับ มีซุมื้อ มีซุมื้อครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ บ่ว่าจะเป็นเพจบุญบั้งไฟหรือว่าจะเป็นกิจกรรมหยังกะซ่างนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นำนะครับ ขอบคุณหลายๆ
กดไลค์แล้วกดตีให้ผมนำเด้อ อย่าไลค์ซื่อๆ ตีผมนำ กดไลค์ซื่อๆ ตีผม ไม่ได้แต่กดไลค์ กดไลค์ ไลค์เลย
ของไผ ตู ของใดไง เออวะ จับเวลาเลยเด้
อ บาท บักยืดมา จักบาท บ่แข่งบ่ โอ้ ย่านหยัง ไม่ผ่านเลยเซียน เมื่อคืนมันพูดยังไงนะ
เมื่อคืนบอกเจอหมด
เออ เจอหมดทุกบั้งนะครับ หลักฐานมีอยู่ในกลุ่มนะครับ
ขอพร ขอพร เจ้าผู้พื้นทิ้งว่าคือรวมรอสัตว์
ตัวนี้ฉลอง ฉลอง กูตา
ซื้อไปตั้งโดนแล้วเด้ ซื้อไปจักมื้อแล้วบ่ฮู้
นั่นน่ะ ก้าวข้ามแล้ว
เก็บหางไว้ เก็บหางไว้ ไปเฮ็ดใหม่ เฮ็ดมาใหม่ หางก่อนนี่ เดี๋ยวไปเฮ็ดมาใหม่ เฮ้ย ดึงออก เฮ็ดมาใหม่